สวัสดีครับกับผม eviewwy กลับมาพบกับเกม Path of Exile อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มาเรามาถึงคิวของ Shadow กันบ้างดีกว่า Shadow ก็มี 3 subclass เหมือนกันครับ ก็คือมี Assassin มี Trickster แล้วก็ Saboteur เรามาดู Assassin ก่อนเลย สำหรับ Assassin นะครับ ก็ ผมว่าน่าจะออกไปแถวทางสายนักฆ่านะ ผมเกือบลืมอันนี้แล้ว status เริ่มต้นของสาย Shadow นะครับ ก็จะมีทาง Int กับ Dex เป็นหลักนะครับ Strength อาจจะน้อยหน่อย ก็ มันเป็นสายที่มันพลิกแพลงไปทางเวทได้ด้วยครับ Shadow เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับ Witch แล้วก็มันก็พลิกแพลงไปทาง ไอ้นี่สายโจมตีระยะไกลก็ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับ Ranger แต่ Shadow รู้สึกว่าที่ผมสังเกตเห็นนะ จะเน้นไปทางโจมตีเกี่ยวกับ Chaos แล้วก็ กับดักสักส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า subclass มันเป็นยังไง เราจะได้ไปได้ถูกทางครับ อันแรกอันนี้เลย โอ้คำอธิบายยาวมาก โอกาส 30% ที่จะทำให้ศัตรูเลือดไหลเมื่อโจมตี ตรงตัวครับ โอกาส 40% ที่จะทำให้ศัตรูเลือดไหลติดสถานะ ภาพเป็นพิษ โอกาส 50% ที่จะทำให้ศัตรูที่ติดสภาพพิษบาดเจ็บสาหัสเมื่อโจมตี 30% ระยะเวลาผลของ skill เมื่อคุณได้สังหารศัตรูที่ถูก maim ถูก maim คืออะไรเหรอ อ๋อ นี่ครับเขาอธิบายแล้ว เมื่อศัตรูติดสถานะ เมม ไมเมดเหรอ จะทำให้ศัตรูลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง ก็คือเดินช้าลงนั่นเอง เหมือนติด slow นั่นแหละ ง่ายๆ ก็เอาง่ายๆครับ มันก็บอกตรงตัวแล้วฮะ ว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการติดสถานะเลือดไหลกับพิษนะฮะ เมื่อเราโจมตี ก็บอกว่า สายโจมตีโดยแท้จริงนะ ถ้าอัพอันเนี้ยติดพิษแน่นอน อธิบายไม่ต้องเยอะครับอันนี้เพราะว่าผมว่ามันอ่านแล้วมันเข้าใจเลยอะเพราะว่ามันจมแล้วก็ติดแค่นั้นเอง เรามาดูอันอื่นต่อเลย รับ Damage Over Time ลดลง 10% 20% ของความเสียหายกายภาพที่เพิ่มเป็นความเสียหาย Chaos แบบพิเศษต่อศัตรูที่มีสถานะ Bleeding Bleeding ก็คือเลือดออกนะครับ พิษของคุณจะส่งผลให้กับ Critical สร้างความเสียหายมากขึ้น 100% อ๋อ พิษของคุณจะส่งผลให้กับ Critical สร้างความเสียหายมากขึ้น 100% อันนี้ออกไปทางสายพิษเลยฮะ สายพิษเลย ก็คือรับ Damage Over Time ลดลง เราจะโดน Damage Over Time ก็คือเป็นพวก Damage ต่อวินาทีฮะ Damage ต่อวินาทีเราจะโดนลดลงเนี่ย 10% แล้วก็ 20% ของความเสียหายกายภาพเนี่ย จะเป็นความเสียหาย Chaos แบบพิเศษ ที่ศัตรูติดเลือดออกนะครับ bleeding คือเลือดออก คือมันควบคู่กับอันนี้ฮะ เพราะยังไงเราก็ต้องอัพอันนี้อยู่แล้ว ถึงจะทำให้ตรงนี้แรงขึ้น แล้วก็พิษของเราจะทำให้คีของเราแรงขึ้น อันนี้ตรงตัวอยู่แล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าคนเล่นสายพิษนะ ก็ไปทางนี้ได้เลย ทีนี้เรามาดูตรงนี้ต่อ 40% โจมตี critical แรงขึ้นที่พลังชีวิตศัตรูเต็ม พลัง เอ้ย เพิ่มโอกาสโจมตี critical 100%เมื่อต่อสู้กับศัตรูที่พลังชีวิตเต็ม ก็คือคีแรง แล้วก็คีบ่อยกับศัตรูที่พลังชีวิตเต็มนะฮะ อันนี้ง่ายๆ พอมาอันนี้เพิ่มความเสียหายขึ้น 30% เมื่อสู้กับศัตรูที่พลังชีวิตเหลือน้อย ศัตรูใกล้จะตายแล้วพลัง ความเสียหายเราจะเพิ่มขึ้น ผมว่าเหมาะกับบอสเลยนะอย่างเงี้ย เพิ่มโอกาสโจมตี critical 100% เมื่อ สู้กับศัตรูที่พลังชีวิตเหลือน้อย โหนี่ผมว่าสายคีโดยแท้เลยนะ โจมตีคี 100% เมื่อศัตรูพลังชีวิตเต็ม แล้วก็โจมตีคี 100% เมื่อศัตรูพลังชีวิตเหลือน้อย โอ้โห การโจมตี critical มี Culling Strike Culling Strike เนี่ยเด็ดนะฮะ เพราะ Culling Strike เนี่ยคำอธิบายเขาบอกไว้อยู่แล้วครับ โจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิต 10% หรือต่ำกว่าศัตรูจะตายไปเลยครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าพลังชีวิต พวกบอสนะฮะจะเห็นผลง่ายว่าเราจะเห็นหลอดเลือดอยู่ประมาณปิ่มๆนะฮะ พอเราตีไปปุ๊บติด Culling Strike คือมันตายเลยทันที เราไม่ต้องตีจนกว่าจะเลือดหมดนะครับ อันนี้ สายคีโดยแท้เลยฮะ ทีนี้มาอันนี้ โอกาส 10% ที่จะรับ power charge เมื่อไม่โจมตีคีไม่โจมตีคีเราได้ power charge ตลอดเวลาเลยครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเริ่มมองออกแล้วว่าจะไปสายไหนดี แล้วก็อันสุดท้ายครับ โจมตี critical แรงขึ้นต่อ power charge นะลูกแก้วน้ำเงิน แล้วก็ 0.5% มีโอกาสโจมตี critical ต่อ การติด power charge มี power charge ก็ทำให้คีแรงขึ้น แล้วก็มีโอกาส โจมตีคีต่อลูกหนึ่งก็คือ 0.5 ก็คือพูดง่ายๆว่า ชาร์จน้ำเงินมีความสำคัญครับนี่ฮะชาร์จน้ำเงินคือ power charge อันนี้ มีความสำคัญครับ สำหรับสายนี้ก็สายนี้ก็ เราก็ต้องเลือกนะฮะเพราะว่ามันอัพได้4 point 1 2 3 4 ถ้าเรามาสายคีอันนี้ เราก็จะไปทางนี้ได้พอดีเลย แต่ถ้าเรามาสาย เป็นพวก damage over time เน้นไปทางเลือด เราก็จะมาทางนี้ แต่ก็ ไปได้หน่อยนึงฮะ ผมว่ามันไปทางคีได้ค่อนข้างเต็มเลยอะ จะโหดมากเลยถ้าเราเล่นสายคีสำหรับอาชีพ Assassin นะฮะ subclass มาดูอันที่ 2 ครับ Trickster Trickster ดูอันแรกก่อนเลยครับ skill Movement ไม่เสีย mana ในการใช้skill Movement เพิ่มความเร็วในการโจมตีและร่ายเมื่อคุณได้ใช้ skill Movement skill ในขนาดนี้ 20% skill Movement skill อะไรก็ตามที่เป็น skill เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวนะครับ คือมันจะมีคำอธิบายเขียนอยู่แล้วว่ามันเป็น moving movement ใน gem นั้นๆนะครับ อย่างง่ายๆที่เราเห็นง่ายๆก็คือ Whistling Blade แล้วก็ Cyclone พวกนี้เป็น skill ที่จะต้องมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา skill พวกนี้จะไม่ใช้ mana จะไม่ใช้ mana เลยครับ แล้วความเร็วในการโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นด้วย โอ้โหไปไซโคนก็ค่อนข้างเด็ดนะ แต่ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เรามาดู skill ที่เหลือกัน มาดู point ที่เหลือ มาดูอันนี้ก่อน โอกาส 15%ที่จะได้รับ Frenzy Charge เมื่อสังหาร Frenzy Charge สูงสุด 1 สังหารได้ Frenzy Charge อันนี้ตรงตัวอยู่แล้ว ประมาณนี้ เพิ่ม Damage Over Time ขึ้น 30%เพิ่มอัตราฟื้นฟู พลังชีวิต mana และโล่พลังงานเมื่อคุณฆ่าศัตรูที่มีผล Damage Over Time ของคุณ 60%อันนี้มีเวลาคงอยู่ 4 วินะครับ ถ้าเราฆ่าศัตรูคือพูดง่ายๆว่า ทั้งชีวิต mana และโล่พลังงานเนี่ยมันฟื้นฟูแน่นอน แต่ว่าต้องติดสถานะ Damage Over Time ด้วยนะครับ ถึงจะเห็นผล ทีนี้มาดูอันนี้ต่อ โล่พลังงาน recharge เร็วขึ้น โอกาส 50 เอ้ย โอกาส 5%หลบการโจมตี ธรรมดาแล้วก็โจมตีเวท เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อโล่พลังงานเต็ม อันนี้ตรงตัวครับ เป็นสายที่หลบหลีกเวท หลบหลีกการโจมตี อันนี้ก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกขึ้น 500 เพิ่มโล่พลังงาน 250 เพิ่มความเร็วในการโจมตี และร่ายเมื่อโล่พลังงานได้เริ่ม recharge ทันที 20% อันนี้คือถ้าโล่พลังงานเรากำลัง recharge อยู่เนี่ย มันจะทำให้เราตีเร็วขึ้น 20%นะครับ คงอยู่ 4 วิ 20%เพิ่มโอกาสหลบการโจมตีขณะที่โล่พลังงานเนี่ยไม่เต็ม โล่พลังงานไม่เต็มเรายังมีโอกาสหลบอีก 20%นะครับ อันนี้ก็เป็นสายหลบ เป็นสายหลบด้วย สาย movement สาย damage over time โอ้ ค่อนข้างสเปซสปานะ และอันสุดท้าย เพิ่ม mana สูงสุด 25% อัตราฟื้น mana ขึ้น 50% 20%โอกาสที่จะฟื้นฟู 10%เพิ่มจำนวน mana สูงสุดเมื่อใช้ skill จากที่ผมดูนะ อันนี้ผมว่ามันเกี่ยวกับ mana แต่ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเลยนะ mana เนี่ย เพราะว่าทางสาย shadow เนี่ย ทางสายฝั่งเนี้ย มันมีพวก point พวกนี้ครับ ที่มันจะเพิ่มเกี่ยวกับการฟื้นฟู mana เนี่ย ผมว่าตรงนี้สำคัญกว่าถ้า Shadow ก็อัพมาทางนี้ แต่ถ้าเป็น Ranger Duelist เนี่ย เราจะอัพตรงนี้ฮะ จะทำให้ mana เราเนี่ย ใช้ได้ไม่หมดครับ ซึ่ง Ascendancy ถ้าเราจะมาอัพตรงนี้ผมว่าไม่คุ้มเลยอะผมว่าไปอัพอย่างอื่นดีกว่า สำหรับสาย Trickster ผมว่าน่าจะเป็นสายประมาณว่า skill อะไรก็ตามที่มันเป็น skill การเคลื่อนไหวเนี่ย จะค่อนข้างคุ้มนะครับ ที่จะมาใช้กับ skill อันเนี้ยก็จะมีพวกไซโคน มีพวก Whistling Blade แล้วมีอาจจะมี Flicker Strike ด้วยครับ Flicker อันนั้นก็จัดเป็น skill moving เหมือนกันนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่า เราเอาไปประยุกต์กับอะไรได้ใน skill ที่เราจะเล่น อย่างดูครับเราต้องสืบก่อนนะครับว่า subclass ของแต่ละอาชีพเนี่ย มันเอื้ออำนวยเกี่ยวกับ skill อะไร skill gem อันไหนบ้าง เราจะได้อัพถูกนะฮะ และอันสุดท้าย Saboteur Saboteur นี้ผมบอกเลยครับ คือสายกับดักเป็นสายกับดักโดยแท้จริงเลย เรามาดูอันนี้ก่อนครับ อันนี้เขียนอธิบายว่าได้รับ 10% ของความเสียหายกายภาพเป็นความเสียหายพิเศษทางไฟ ความเสียหายเจาะทะลุต้านธาตุ 10% ลดความเสียหายที่ได้รับจากกับดัก คือลดความเสียหายเนี่ยคือเรานะครับ ไม่ใช่กับดักโดนลดนะครับ คือเราเนี่ยจะโดนลด โดนกับดักของมอนเนี่ยลดลง 10% อันนี้ก็ตรงตัวครับ เสียหายกายภาพเราจะได้ความเสียหายไฟมาแทน แล้วก็เป็นการเจาะทะลุต้านทานด้วย ทีนี้มาดูอันนี้ครับ อันนี้ไม่ติดสถานะตาบอด สถานะตาบอดก็ผมว่ามองว่า ไม่ค่อยเห็นผลนะเกมเนี้ย เพราะสถานะตาบอดเนี่ย เนี่ยเขาอธิบายแล้วว่าศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ Smoke Cloud จะติด Bleeding เอ้ย Blinded ก็คือ Blind นั่นแหละ คือสถานะตาบอดนะครับ Blind จะทำให้ศัตรูมีความแม่นยำลดลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าสายกับดักไม่ค่อยจำเป็นนะ ถ้าเอาดูแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายก่อนครับ โอกาส 25% ที่จะสร้างเมฆควันเมื่อโจมตี มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติดสถานภาพตาบอดเมื่อโจมตีอันนี้ก็พูดง่ายๆว่าทำให้ศัตรูของเราเนี่ย ติดตาบอดถ้าเราโจมตีมันไปเรามาดูอันนี้ต่อเพิ่มความเสียหายขึ้น 30% เมื่อสู้กับศัตรูที่ตาบอดอันนี้พอศัตรูตาบอดก็จะทำให้ตีแรงขึ้น ลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูตาบอดลง 6% เพิ่มระยะเวลาตาบอดขึ้น 50% อ๋อ ตาบอดจะเพิ่มระยะเวลาขึ้น ก็ผมโดยรวมแล้วผมมองว่า ยังไม่ค่อยจำเป็นนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไร เรามาดูอันนี้กัน skill สายกับดัก อันนี้ค่อนข้างสำคัญครับ สามารถมีได้ถึง 2 จำนวนโทเทมที่เรียกออกมา patch ที่แล้วมันก็แปลผิด patch นี้มันก็ยังไม่แก้นะครับ จริงๆมันไม่ใช่โทเทมนะครับ มันต้องเรียกว่ากับดักนะครับ กับดัก ก็พูดง่ายๆว่าสามารถมีได้ถึง 2 กับดักที่เรียกออกมา สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 8% ต่อกับดักแต่ละอัน เพิ่มพื้นที่การแสดงผลของทุ่นระเบิดแต่ละอันขึ้น 4% ทุ่นระเบิดกับกับดักคนละอันกันนะครับ ทุ่นระเบิดก็คือจะเป็น skill ที่เราจะวางอยู่บนพื้น แล้วเราจะต้อง กดให้มันระเบิด ไม่ ถึงมอนจะมาเหยียบมันก็จะไม่ระเบิดนะครับ เราต้องกดให้มันระเบิด ส่วนกับดักเนี่ยคือเราจะปาไป แล้วถ้ามอนเหยียบเนี่ยมันจะระเบิดขึ้นมาแทนนะฮะทำความเข้าใจเกี่ยวกับทุ่นระเบิดกับกับดักก่อนนะครับ แล้วก็โอกาสที่กับดักจะเพิ่มระยะเวลา 10% อันนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากครับมาดู 2 อันนี้ที่ผมมองว่ามัน โอเคสำหรับสายกับดักนะ ก็คืออันนี้ เพิ่มความเสียหายของกับดักขึ้น 20% เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู cooldown เมื่อโยนกับดัก 40% มันจะทำให้เราโยนกับดักได้ถี่ขึ้น เพิ่มรัศมีพื้นที่การแสดงผลของกับดัก 10% เมื่อกับดักทำงานกับดักที่อยู่ใกล้ๆก็จะทำงานเช่นกัน อันนี้นะครับที่ผมมองว่ามันเด็ดเลยนะสำหรับสายกับดักเพราะว่า กับดักเนี่ยเมื่อเราโยนไปอ่ะ มันจะไม่ระเบิดข้างๆมันจะไม่ระเบิดครับมันจะระเบิดต่อเมื่อ บอลมาเหยียบ กับดักชิ้นนั้นและชิ้นอื่นก็ยังคงอยู่ครับแต่ถ้าเราอัพ Ascendancy อันนี้ได้ ถ้ามันเหยียบอันนึง กับดักที่อยู่ใกล้ๆมันจะระเบิดตามครับ ซึ่ง ผมมองว่าถ้าเราอัพตรงนี้ได้นะเป็นอะไรที่เด็ดมากเลยสำหรับสายกับดัก แล้วก็อันสุดท้ายครับเพิ่มความเร็วในการวางทุ่นระเบิด เมื่อคุณโจมตีเมื่อคุณได้กดระเบิดอันนี้น่าจะเป็นสายทางทุ่นระเบิดเลยครับ เขาเพิ่มความเร็วในการวางทุ่นระเบิดเพิ่มความเสียหายเมื่อคุณกดระเบิด เพิ่มโอกาส 20% ที่วางทุ่นระเบิดเมื่อวางทุ่นระเบิด 100% เพิ่มความเร็วการทำงานของทุ่นระเบิด คืออันนี้จะเป็นสายทางทุ่นระเบิดอย่างเดียวนะครับไม่ใช่สายกับดัก เราก็ต้องเลือกครับระหว่างเราจะเล่นทุ่นระเบิดหรือเราจะเล่นกับดัก ถ้าเราเล่นทุ่นระเบิดเราก็มาแค่ทางนี้ตรงนี้เราไม่ต้องอัพครับเพราะไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าเราจะเล่นสายกับดักเราก็มาทางนี้ครับสายกับดัก ก็มาทางนี้เลย หลักของ shadow ก็มีประมาณนี้ครับ ก็จะมีสายคิ สาย Movement แล้วก็สายกับดักสำหรับ shadow นะครับก็ที่เหลือเราก็ลองดูกันครับว่าเราจะเล่น skill อะไรมันเหมาะกับ subclass ของเราไหมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ คราวหน้าก็มาดูกันครับจะเป็นอาชีพอะไรต่อไปเย้